เปิดโพสต์สุดเศร้าจอยรินลณีหลังสูญเสียคุณพ่อกำลังใจจากแฟนๆและคนดังในวงการบันเทิงหลั่งไหลให้กับนักแสดงสาวจอยรินลณีที่ล่าสุดได้โพสต์ ภาพสุดเศร้าขณะนำเถ้าถ่านที่เหลือจากการฌาปนกิจของคุณพ่อไปลอยอังคาร พร้อมข้อความว่า Your memory will always live in the very core of my heart. Thank you for everything you done to me. You always in my heart. Love you so much my dad. ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานศพคุณพ่อที่ผ่านมาด้วยนะคะ ขอโทษที่บอกล่าช้ามากค่ะ แต่พอทุกท่านมาแล้วรู้สึกอบอุ่นใจมากที่เห็นทุกท่านค่ะ ขอบคุณญาติญาติและเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ ทุกอย่างมีความหมายมากๆสำหรับจอยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ